ล่าสุดก้าวไกลไม่ครบ ห้าสิบห้า สส จุลพันธ์ นนท์ศรีชัย ยื่นเข้าชาติไทยพัฒนา จ่ายค่าสมาชิกตลอดชีพ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากสำนักงานกกต.ว่า เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา พรรคชาติไทยพัฒนาได้รายงานจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเข้ามายังสำนักงานกกต.เพื่อแจ้งให้นายทะเบียนพรรคการเมืองได้รับทราบว่า นายจุลพันธ์ นนท์ศรีชัย สสแบบบัญชีรายชื่อ อดีตพรรคอนาคตใหม่ ได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยชำระค่าบำรุงตลอดชีพตามกฎหมาย สองพัน บาท เรียบร้อยแล้ว จึงเรียนมาเพื่อนายทะเบียนพรรคการเมืองทราบไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีที่สสของอดีตพรรคอนาคตใหม่กำลังหาพรรคสังกัดภายใน หกสิบ วัน หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรค และที่มีข่าวว่าอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่พยายามดึงสสให้ไปอยู่พรรคใหม่ด้วยกัน ด้วยการให้เขียนใบสมัครล่วงหน้านั้น ในกรณีการสมัครสมาชิกพรรคจะถือว่าสำเร็จครบถ้วนก็ต่อเมื่อมีการชำระค่าสมาชิกพรรค ดังนั้นหากมีสสบางคนถูกบังคับเขียนใบสมัครทิ้งไว้แต่ยังไม่ชำระค่าสมาชิกพรรคแล้วเกิดเปลี่ยนใจไปสมัครพรรคอื่น และหากพรรคเดิมดำเนินการให้ด้วยการจ่ายค่าสมาชิกพรรคแทน แต่สสผู้นั้นแจ้งว่าไม่ได้สมัคร พรรคการเมืองที่จ่ายแทนจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ธนาธรระบุ โควิด สิบเก้า ชี้ให้เห็นรัฐบาลล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ ปล่อยพวกพ้องแสวงหาประโยชน์ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังกกต.มีมติให้ดำเนินคดีจากการถือหุ้นสื่อ ในระหว่างการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสส ว่าคดีนี้แสดงให้เห็นอย่างโจ่งแจ้ง ว่าระบบการเมืองที่สืบทอดจากการรัฐประหารต้องการกำจัดพวกตนให้สิ้นซากไปจากการเมืองไทย โดยใช้ทุกวิถีทางรวมทั้งใช้กฎหมายและองค์กรอิสระเป็นเครื่องมือ แต่ปัญหาที่สำคัญมากกว่าก็คือระบบการเมืองแบบที่เป็นอยู่นี้ล้มละลายไปแล้ว ทั้งในแง่ความชอบธรรมทางการเมือง ทั้งในแง่การไม่มีประสิทธิภาพในการตอบสนองความต้องการของประชาชน ระบบการเมืองนี้เป็นระบบที่ใช้อำนาจอย่างฉ้อฉล มุ่งกำจัดศัตรูทางการเมือง เพื่อกดทับอำนาจของประชาชน และหาผลประโยชน์ให้พวกพ้องไม่กี่คน ไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นที่ตั้ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดในวันนี้ก็คือกรณีไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีความสามารถและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ รัฐบาลล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ทั้งยังปล่อยให้พวกพ้องไปแสวงหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชน ระบบการเมืองเช่นนี้ไม่ควรดำรงอยู่อีกแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือรัฐมนตรีบางคนต้องออกไปเท่านั้น แต่เราต้องแก้ไขระบบกฎหมาย ระบบราชการที่รวมศูนย์ ศาลกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งองค์กรอิสระ สวแต่งตั้ง และรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจ คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทั้งหมดด้วย ไม่เช่นนั้นต่อให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกกี่ครั้ง ประชาชนก็จะยังเจอปัญหาแบบเดิมอีกอยู่ดี ล่าสุดปวินเปิดแชทเขย่าส้มหวานสถานีต่อไปธนาธร หลังยุบพรรคอนาคตใหม่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ดอกเตอร์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น ได้โพสต์ข้อความแชทหลังจากยุบพรรคแล้ว ธงถัดไปที่เขาวางใจคือ ให้ธนาธรเจอโทษคุก ติดคุกสองปีครับ พร้อมโพสต์ข้อความประกอบว่า ดิฉันไม่กินส้มหวานแต่จับพี่เอกติดคุก ดิฉันไม่ยอมค่ะ โพสต์ของดอกเตอร์ปวินสืบเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติให้ดำเนินคดีอาญานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ กรณีรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งสส แต่ แต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หกสอง ให้สมาชิกภาพสสของนายธนาธรสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม จากกรณีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด อยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อต่อกกต.โดยโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี สุดวิโรจน์ยัน ห้าสิบห้า สส อดีตอนาคตใหม่ สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลครบทุกคน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส บัญชีรายชื่อและโฆษกกลุ่ม สส อดีตพรรคอนาคตใหม่ กล่าวว่าในวันที่ สิบสี่ มีนาคม กลุ่มสส ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ จำนวน ห้าสิบห้า คนจะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ที่ศูนย์ประสานงานฝั่งธนบุรี ซึ่งมั่นใจว่าสสทั้ง ห้าสิบห้า คนจะเข้ามาสมัครสมาชิกพรรคครบทุกคน เพราะเชื่อว่าทุกคนยังรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นายวิโรจน์กล่าวว่าภายหลังจากสมัครสมาชิกพรรคแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประชุมวิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้า และกรรมการบริหารพรรคอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแก้ไขข้อบังคับพรรค เพื่อให้การทำงานของพรรคมีโครงสร้างและการดำเนินงานที่ชัดเจน ตอนนี้ทุกคนเหมือนเป็นสสไร้สังกัด แบบคนที่เคยเป็นซามูไรและโรนิน และคิดว่าทุกคนจะยังร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนต่อไป นายวิโรจน์กล่าว ล่าสุดปิยบุตรลั่นหมดเวลาบิ๊กตู่แนะเลิกกลไกสืบทอดอำนาจ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ การลาออกหรือยุบสภายังไม่เพียงพอ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ยุบหนึ่ง เลิกหนึ่ง แก้เพื่อจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ โดยระบุว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจจากคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ด้านความชอบธรรม และประสิทธิภาพในด้านความชอบธรรม รัฐบาลชุดนี้มีที่มาจากการสืบทอดอำนาจของคสช.ตามกลไกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และยังใช้ทุกวิธีเพื่อรักษาอำนาจและครองอำนาจต่อไป ตั้งแต่รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายปิยบุตรระบุว่า ในด้านประสิทธิภาพรัฐบาลชุดนี้ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตหลายเรื่องตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งแต่เศรษฐกิจ ปากท้อง น้ำสะอาด ฝุ่นพิษ การท่องเที่ยว ภัยแล้ง การกราดยิงที่โคราช โควิด สิบเก้า รัฐบาลขาดความชอบธรรม แต่ยังมีฝีมือในการบริหารประเทศก็อาจจะช่วยฟื้นฟูความชอบธรรมกลับมาได้บ้าง รัฐบาลมีความชอบธรรมแต่ไม่มีฝีมือในการบริหารประเทศอย่างน้อย ประชาชนก็ยังให้โอกาส แต่รัฐบาลสืบทอดอำนาจของประยุทธ์ ขาดความชอบธรรมอย่างสิ้นเชิง แล้วยังไม่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาอีกด้วย ทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่าย เริ่มเห็นพ้องต้องกันว่า หมดเวลาประยุทธ์ หรือรัฐบาลชุดนี้หมดบุญแล้ว นายปิยบุตรระบุต่ออีกว่ามีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วให้สภาเลือกคนใหม่มาเป็นนายกแทน มีข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ทั้งสองข้อเรียกร้องนี้ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ด้วยระบบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกลไกของการสืบทอดอำนาจ ต่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออก สว สองร้อยห้าสิบ คนก็จะมีส่วนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก เราก็จะได้คนแบบเดิม รัฐบาลแบบเดิมกลับมาอีก ต่อให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ด้วยระบบการเลือกตั้งแบบนี้เราก็จะได้สหพรรคกลับมา และมีสว สองร้อยห้าสิบ คนเลือกคนแบบเดิมกลับมาเป็นนายกอีก นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าดังนั้น จึงจำเป็นต้องแก้ไขต้นตอของปัญหานั่นคือรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรคอนาคตใหม่ได้เสนอนโยบายหลักเพื่อใช้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสอง นั่นคือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเข้ามาแทนที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ พวกเรายังคงเชื่อมั่นว่าแนวทางนี้คือการแสวงหาฉันทามติใหม่ของประเทศร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตาม การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องใช้เวลาและมีหลายฝ่ายที่ยังไม่เห็นพ้องด้วย ในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันเรียกร้องว่าจำเป็นต้องจัดการกลไกการสืบทอดอำนาจ มิเช่นนั้นแล้วการลาออกของพลเอกประยุทธ์หรือการยุบสภาจะไม่ช่วยอะไรเลย กลายเป็นเพียงทางลงทางลอดของประยุทธ์ แล้วเราก็จะได้นายกแบบประยุทธ์ รัฐบาลแบบประยุทธ์ โดยที่ไม่มีชื่อประยุทธ์กลับมาอยู่ดี ผมเสนอให้การรณรงค์ในช่วงเวลานี้นอกจากให้ประยุทธ์ลาออก ให้ประยุทธ์ยุบสภาแล้ว จำเป็นต้องเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร่งด่วน เพื่อยกเลิกกลไกการสืบทอดอำนาจ สามยุบหนึ่งเลิกหนึ่งแก้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยุบสว สองร้อยห้าสิบ คนตามบทเฉพาะกาล ห้า ปีแรก ด้วยการยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยุบศาลรัฐธรรมนูญและตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นทำหน้าที่เป็นการชั่วคราว ไปพลางก่อน สาม ยุบคณะกรรมการการเลือกตั้งและตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งชั่วคราว ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งไปพลางๆก่อน นายปิยบุตรระบุ ระบุอีกว่า สี่ เลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อยกเลิกบทบัญญัติรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประกาศคำสั่งคสช คำสั่งหัวหน้าคสช ตามมาตรา สี่สิบสี่ และการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง ห้า แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เปลี่ยนแปลงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ง่ายขึ้น เหมือนกับการกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แน่นอนที่สุด การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ยุบ หนึ่ง เลิก หนึ่ง แก้นี้เป็นไปได้ยากยิ่ง ตราบใดที่วุฒิสภาไม่ยินยอม แล้วจะทำเช่นไรที่จะทำให้วุฒิสภายอม คงเหลือเพียงสองวิธี ไม่เจ้าของสวต้องสานไปที่สวก็เจ้าของประเทศต้องกดดันให้สวยอมตาม